ทำไมให้ให้ป๊ามั่ง
ห้าห้าเหรอนี่นี่นี่ ห้าห้าห้าสี่ห้าห้า ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะพีพีเล
เจอคนเป็นไงบ้าง
ร้านแตก
สุดยอดไหม
สุดยอด
เหนื่อยไหม
คนที่ที่ของเราโอเคไหม
ข้างไหนแย่สุด
ข้างข้างนี้
เออ อยู่กับแฟน มันเกิด มันเที่ยวมาเต็มเลย
มาสวยมาก
ไม่เชื่อดู ดูคนเลย
มันเยอะมาก
ไม่ตกไปที่ โอเค ผมเคยมาครั้งแรก ไม่สบายดีอาบลูกลูกอาบลูกลูก อะไรที่
I love you so much.
Love you too.
เอ้ย แว่นตัวเอง
ขึ้นเลย ขึ้นเลย
ก่อนที่ไม่เราก็ไปได้บริเวณใกล้ๆนี้
โอเค
กล้องกล้องกลับหมดกล้อง
โอเค
มันมองไม่ค่อยเห็นเออว่ามัน
อัศรีมากเลย
เออ